สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ค่ะ แอนนะคะ จากบ้านฟินสีขาว FinchCottageThailand ค่ะ
ครับ ปัจจุบันเลี้ยงนกอะไรอยู่
ก็ มีนกซีบร้าใจแอนค่ะ แล้วก็จะมีฟินเจ็ดสีนิดหน่อย
ครับทำไมถึงชอบเลี้ยงนกชนิดนี้ครับสายพันธุ์นี้
ค่ะ ต้องย้อนไปตอนนั้นตอน เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอะค่ะ ตอนนั้นแม่ป่วยติดเตียง แล้วก็อยากจะหานกเล็กๆ ที่สีสันสวยงาม แล้วก็เสียงเบาๆ เอาไว้ท่านดูคลายเหงา ก็เลยได้นกฟินเจ็ดสีมาเผอิญนะคะว่าข้างๆอ่ะเขาเลี้ยงเขาขายนก ZebraFinch ด้วย ก็เลยลองซื้อมาเลี้ยงดู ปรากฏว่าพอได้เลี้ยงแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบนิสัยของเขา แล้วก็เรื่องของความ active เรื่องของการกินอยู่เป็นนกที่แบบเลี้ยงดูง่ายๆเลยค่ะสบายๆอยู่เมืองไทยอยู่อากาศเมืองไทยได้สบายๆเลย แล้วก็เสียงเบาที่สำคัญคือสามารถเลี้ยงเป็นนกเชื่องได้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ศึกษาแล้วก็ค้นหาข้อมูลจาก เว็บต่างประเทศนะคะ ก็เห็นนกที่มีไซส์ใหญ่ขึ้น ก็รู้สึกปิ๊งเลย แล้วก็อยากจะเพาะพันธุ์ ก็เลยเริ่มต้นเลี้ยงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ จริงๆแล้วนกซีบ้าเนี่ยมีหลายสีมาก มีเป็นร้อยกว่าสีเลยค่ะ เป็นร้อยกว่าสีเลย ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าเราสามารถเพาะพันธุ์ให้มีสีที่มันหลากหลาย แล้วก็แตกต่างไปตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ
เห็นมีงานประกวดนะครับพอรู้ว่ามีงานประกวดตอนนั้นพี่เตรียมตัวไง
อ๋อ ตอนนั้นเหรอคะ ก็จริงๆเป็นงานประกวดนกซีบร้าใจแอนครั้งแรกเลยนะคะ ในประเทศไทย แล้วก็ตัวเองก็เพิ่งเริ่มที่จะเข้ามาเลี้ยงด้วยเพิ่งจะเข้ามา breed ด้วยประมาณสักสองปีกว่าๆเอง ก็จริงๆคัดนกค่ะ ดูจากที่เรามี แล้วก็ ให้อาหาร แล้วก็
ขุนขุน ขุนใช่ไหม
ทำให้เขา ก็ พยายามก็ดูแลเขาให้ดีอะค่ะ แค่นั้นเองแล้วก็คัดว่าตัวไหนที่เราคิดว่าเออเขาโอเคนะ มีศักยภาพที่พอจะได้รางวัลกับเขาบ้าง
<laughs> แล้วสรุปเป็นไงครับผลตอบรับ
ก็ <laughs> ก็ได้ค่ะดีดีค่ะ
ดีไหมครับดีไหมครับดี
สนุกดีค่ะ สนุกดี
สำหรับคนที่อยากเลี้ยงครับพี่สมมติเราจะเตรียมตัวยังไงก่อน
ก็ถ้า เพื่อนๆมีนกอยู่ แล้วก็เลี้ยงเขาเลี้ยงไม่ยากนะคะ แค่มีกรงที่ขนาดไม่เล็กเกินไปนะคะ ก็แนะนำเป็นกรงขนาด 30คูณ40 เซน แล้วก็ใส่คอนให้เขายืนนะคะ สัก2คอนเป็นอย่างต่ำแล้วก็ให้เขากระโดดไปกระโดดมาได้ ส่วนอาหารเนี่ยค่ะ ก็เขาจะกิน อาหารหลักมีอยู่ 2 อย่างนะคะ ก็คือเป็น millet รวม มีข้าวไรแล้วก็เป็น millet ผสมแบบนี้นะคะ ก็หาซื้อตามร้านขายอาหารนกทั่วไปได้เลย ส่วนอาหารไข่ก็จะเป็นอาหารเสริมที่เขาชอบมาก อุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงนกก็จะมีเป็น รางใส่อาหารนกนะคะ ที่บ้านจะใช้แบบนี้ ก็เวลาเขากินเนี่ยเขาก็จะ โผล่หน้าเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จิกกิน เวลาที่เขากินเสร็จปุ๊บมันจะไม่หกเลอะเทอะ ส่วนหลอดน้ำ ก็เอาตามสะดวกเลยค่ะ อาจจะใส่เป็นถ้วยน้ำวางไว้เขาก็ได้ ที่บ้านจะมีแบบนี้นะคะที่เป็นถ้วยแล้วก็ใส่น้ำใส่ไว้ในกรง หรือว่า หนีบเอาไว้ในกรงแบบนี้นะคะ เขาก็จะมาเล่นน้ำ แบบนี้นะคะ นกชอบอาบน้ำนะคะ อาบน้ำทุกวันได้ยิ่งดีค่ะ จะทำให้ขนเขาสวย แล้วก็เขาจะสุขภาพดี ส่วนถ้าใครอยากจะเพาะพันธุ์นะคะ ก็ต้องหารังให้เขาซีบ้าจะชอบเป็นรังแบบนี้นะคะ รังกระชุแบบนี้นะคะ เป็นรังสานแบบนี้ จะไซส์ขนาดไหนลองเลือกดูว่าให้เหมาะกับนกของคุณ นกของคุณมีไซส์เล็กเราก็ใช้กระชุที่เล็กหน่อย ถ้านกซีบ้าใจแอนส่วนใหญ่เราจะใช้กระชุที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเขามีลูกนกเนี่ยเขาจะได้เข้าไปแล้วก็เลี้ยงลูกนกได้สะดวก ลูกนกจะได้ไม่ตกออกมาตายด้วย หาหญ้าแห้งๆให้เขานะคะ วางเอาไว้ หรือว่าจะใส่หญ้าเข้าไปในกระชุเลยก็ได้ค่ะ แค่นี้เองแล้วก็ วางรังเนี่ยนะคะ ใส่เสียบไว้ในกรง มุมใดมุมหนึ่ง แล้วแค่นั้นเองค่ะ วางกรงไว้ในที่ที่เหมาะสมนะคะ ระวังเรื่องของสัตว์ที่จะมารบกวนเขาอย่างเช่น งู หนูแมว อะไรพวกนี้นะคะ ต้องพยายามดูแล เพราะว่าถ้ามีสัตว์พวกนี้เขาจะไม่ไข่ นกจะไม่เข้ารัง ค่ะ
ตอนนี้ก็เตรียมตัวมีลูกถ้าสมมติมีลูกขึ้นมานี่คนควรจะทำยังไงครับเลี้ยงดูไง
ถ้าเขาไข่ ถ้าเริ่มไข่แล้วเนาะ ตัวเมียตัวผู้เข้ารังบ่อยๆนะคะ เริ่มไข่เราเห็นไข่เขาแล้ว ช่วงนี้ต้องให้เขา พยายามอย่าไปรบกวนเขาบ่อยๆ อย่าไปจ้องมอง อย่าไปแวะเวียนดูเขา ไม่งั้นบางทีอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย เขาก็จะเอาไข่ออก แล้วก็บางทีบางไข่ฟักแล้ว เขาก็จะไม่เลี้ยงลูก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้เลี้ยงควรทำก็คือ ก็ดูแลเขาห่างๆ ให้อาหารให้น้ำปกติ ถ้าช่วงที่ไข่ฟักแล้วนะคะ มีลูกนกแล้ว เราอาจให้อาหารเสริมก็ได้ อย่างเช่น พวกข้าวโพดดิบ ผักต่างๆนะคะ ผักหอม แตงกวา แล้วก็ขนมปังให้ได้ค่ะ ก็แนะนำเป็นขนมปังโฮลวีต
ถ้าอย่างนี้เฉพาะในส่วนของถ้าสมมติว่าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยงอะครับสมมติเป็นแบบ
นกซีบ้าเนี่ยเป็นนกที่เลี้ยงลูกเก่งมากๆปัญหาที่ พ่อแม่ไม่เลี้ยงลูกเนี่ย เจอน้อยมาก ถ้าไม่โดนอะไรกวนอย่างที่บอกถ้าไม่โดนงูไม่โดนสัตว์ต่างๆกวนนะคะ แต่ถ้ายังไงถึงแม้ว่าเขาจะไม่เลี้ยงลูกแล้วเนี่ยนะคะเราก็สามารถเอาลูกเขาออกมาป้อนเองก็ได้
ป้อนยังไงพี่
เดี๋ยววันนี้พาไปดู
โอเค
ค่ะ ก็จะมีเป็นอาหารลูกป้อนนะคะมีไซลิง ค่ะแล้วก็มีน้ำร้อน ก็เราก็ผสมอาหารลูกป้อนกับน้ำร้อนเสร็จปุ๊บ ก็รอให้อาหารเซ็ตตัวนะคะให้มี ความอุ่นๆนิดๆนะคะสัมผัสลองดูว่า เขาไม่ร้อนมากนะคะแล้วเราก็ใช้ไซลิง ดูดขึ้นมา ไล่อากาศออกหน่อยนะคะ เวลาป้อนนะคะ ก็ป้อนที่ปากเขานิดเดียวนะคะหยอดไปนิดเดียวไม่ต้องเยอะ เพราะเขาจะอ้าปากรอ
อืม คือเราไม่จำเป็นต้องให้เยอะใช่ไหมครับ
ก็ป้อน
ทอดทีละนิดทีละนิดเนี้ยครับ
ใช้ทีละนิดเนื่องจากว่าไซลิงตัวนี้มันเป็น10ไซลิง10 ซีซีเวลาที่บีบลงไปทีนึงเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นจะบีบให้ทีละนิดเพื่อว่าเขาจะได้ไม่สำลัก ถ้าเขายังไม่อิ่มเขาก็จะร้องขออยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือเดี๋ยวเขาจะมีสัญญาณบอกเขาจะบอกเรา ว่าเขาอิ่มแล้ว <laughs> แล้วพุงเขาจะพองขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เหมือนจะไม่อยากอ้าแล้ว
อันนี้คือสัญญาณใช่ไหม
<laughs> ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ไม่ต้องป้อนแล้วนะคะถ้าแบบนี้ ก็หยุดได้เลยเสร็จปุ๊บเราก็พาเขาไปอยู่ในที่ที่ กรงหรือว่าที่ที่ปลอดภัยนะคะไม่ให้เขากระโดดออกมาแล้วก็หายไป ก็ฝากติดตามนะคะตอนนี้บ้านฟินสีขาวฟินคอตเทจเนี่ย ก็ฟาร์มอยู่ที่ถนนทวีวัฒนา 9 ติดสนามหลวง 2 ตรงนี้เองค่ะขับรถมาประมาณ 5 นาทีก็ถึงก็ใครอยากจะเข้ามาดูนกก็เข้ามาดูได้เลย ที่นี่นะคะติดต่อมาได้โทรมาได้นะคะที่ 0863331485 ก็ เสาร์อาทิตย์นะคะเข้ามาดูได้ส่วนช่องทางอื่นๆก็TikTok นะคะเพจ Facebook Instagram นะคะ LINE ก็พิมพ์คำว่า FinchCottageThailand ได้เลย ค่ะ